สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาจะมารีวิวปากกาหลากสียอดนิยมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือ Uni-ball one ตัวนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปากกาจากยี่ห้อยูนินะคะ ที่ออกมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นกระแสกันมากในโลกโซเชียลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปร่างลักษณะของปากกาตัวนี้กันก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยมาซื้อมาเป็นเซตแปดสีนะคะ รูปร่างลักษณะของปากกาตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะสีขาวคลีนคลีนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้ามคลิปเนี่ยก็จะสามารถกด ให้เปิดแล้วก็เอาไปหนีบกับตัวกระเป๋าเสื้อหรือว่าสมุดหนังสือต่างๆได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นยางนะคะ แต่ว่าถือว่าไม่ได้นุ่มมากนะคะ แต่ก็ทำให้จับถนัดมือขึ้นมานิดนึงนะคะ ขนาดหัวของ Uni-ball Pen ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ซึ่งลักษณะหัวก็จะเป็นลักษณะที่อ้วนๆแล้วก็เป็นปลายแหลมลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับปากกาเจลหลายๆยี่ห้อค่ะ โดยรวมของปากกาตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้น่าใช้มากๆเลยนะคะ ดูมินิมอลมากๆ แต่สิ่งที่มันไม่ค่อยชอบนิดนึงก็คือตัวด้ามของเขาเนี่ยมารู้สึกว่ามันค่อนข้างอ้วนไปนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันที่เรื่องของคุณภาพของตัวปากกานะคะ ปากกาเจล Uni-ball ที่มาซื้อมาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างสดใสนะคะ สามารถใช้งานในการเขียนโน้ตหรือว่าเขียนสรุปอะไรต่างๆได้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวมาจะมาลองสวอชสีให้ทุกคนดูนะคะ เมื่อสวอชสีออกมาแล้วก็เพราะว่าปากกาตัวนี้เนี่ยก็มีสีที่ค่อนข้างเข้มนะคะ แล้วก็เป็นไปตามคลิปของตัวปากกา เมื่อดูคุณภาพของสีปากกาเนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วก็มีช่วงที่จะมีสีขาวปนอยู่ในเส้นบ้างเล็กน้อยนะคะ ยิ่งถ้าเราเขียนเป็นเส้นที่มีความขยึกขยือนิดนึงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงขอบตรงมุมเนี่ยมันจะเข้มกว่าตรงเส้นตรงนะคะ หรือว่าถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือออกมาเนี่ยก็จะพบว่ามีบางจุดที่สีมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อเราได้ลองเทียบกับปากกาเจลแบรนด์อื่นๆเนี่ยเพราะว่ายังมีหลายๆแบรนด์ที่ทำได้ดีมากกว่าตรงนี้นะคะ อย่างเช่นของ Quantum Dolly Daiichi ตัวนี้นะคะ คือถ้าเทียบสีกันแล้วเนี่ย เพราะว่าสีเขาจะสม่ำเสมอเข้มกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของการใช้ไฮไลท์ปาดหลังจากเขียนกันดูนิดนึงนะคะ อันแรกเนี่ยมาลองเขียนแล้วก็ใช้ไฮไลท์ปาดทันทีนะคะ ก็เพราะว่ามันจะมีจุดที่ หมึกเนี่ยมันลากไปตามไฮไลท์บ้างนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ ไม่ได้มีหมึกลากไปตามไฮไลท์ขนาดนั้นนะคะ ถือว่าหมึกของเจ้าปากกาตัวนี้เนี่ยแห้งเร็วพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบโดยการเขียนแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยมาปาดไฮไลท์ดู โอเค เดี๋ยวมันจะให้ดูอันแรกกันแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ จะพบว่ามันมีความ สีลากไปตามไฮไลท์นิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองปาดอันที่สองที่เราทิ้งไว้สักครู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าจะมีหมึกปาดไปตามไฮไลท์อีกหรือเปล่า ในรอบที่สองถึงแม้ว่ามันจะทิ้งระยะเวลาห่างจากรอบแรกไปนิดเดียวนะคะ แต่ก็พบว่าสีของหมึกเนี่ยไม่ค่อยปาดไปตามไฮไลท์เท่ากับรอบแรกแล้วนะคะ คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีตรงไหนที่ปาดตามไฮไลท์ไปเลย ต่างจากรอบแรกนะคะ ที่มันจะมีตรงแบบท้ายๆของตัวอักษรนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการกันน้ำค่ะ ในเรื่องของการกันน้ำปากกา Uni-ball Pen ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ คือกันน้ำได้อย่างดีเลย ไม่มีหมึกเลอะซึมออกมาเลย ปากกา Uni-ball ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งมาเองก็ซื้อมาจากทางออนไลน์นะคะ จากทาง Shopee นั่นเอง เดี๋ยวมาจะใส่ลิงก์ของร้านที่มาซื้อเอาไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อตามกันได้ค่ะ ราคาของเจ้า Uni-ball ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นแท่งเนี่ยก็จะอยู่ที่แท่งละประมาณ สามสิบเอ็ด บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นกล่องเซตแปดสีแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจปากการุ่นนี้เนี่ยก็สามารถลองไปหาซื้อมาใช้กันได้นะคะ มาถือว่าใช้แล้วค่อนข้างคุ้มค่าไม่ค่อยผิดหวังค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ